ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ระเบิดทุ่นระเบิดที่ชายแดนซึ่งทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์เช่นนี้ย่อมสร้างความกังวลต่อความปลอดภัยของประชาชนและอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ทางการเมือง แต่มุมมองที่เป็นบวกยังคงสามารถนำเสนอได้ผ่านการมองลึกถึงศักยภาพของทั้งสองประเทศในการคลี่คลายสถานการณ์อย่างสร้างสรรค์ และร่วมมือกันเพื่อลดโอกาสเกิดเหตุรุนแรงซ้ำในอนาคต ความจริงที่เห็นได้ชัดคือทั้งไทยและกัมพูชาต่างมีประสบการณ์ยาวนานในการจัดการข้อพิพาทชายแดน และแม้จะมีช่วงเวลาที่เกิดความเข้าใจผิดหรือเหตุการณ์ที่สร้างความตึงเครียด แต่ทั้งสองประเทศก็ยังคงใช้ช่องทางการทูต การเจรจาและกลไกทางกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือหลักในการแสวงหาทางออก โดยเฉพาะเมื่อผลประโยชน์ร่วมที่สำคัญคือความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่ชายแดน การค้าข้ามแดนและความสัมพันธ์ที่เอื้อต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของทั้งคู่ เหตุการณ์ทุ่นระเบิดครั้งล่าสุด ซึ่งทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ เป็นสิ่งที่ไม่มีฝ่ายใดต้องการ เพราะทั้งไทยและกัมพูชาต่างผ่านยุคสงครามกลางเมืองและความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานในอดีต และต่างเข้าใจดีว่าทุ่นระเบิดคือภัยที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะต่อพลเรือนที่บริสุทธิ์ ความจริงที่สำคัญคือทุ่นระเบิดจำนวนมากในภูมิภาคนี้เป็นมรดกตกค้างจากสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อน และแม้จะมีการเก็บกู้ไปแล้วจำนวนมาก แต่พื้นที่จำนวนหนึ่งยังคงมีความเสี่ยงอยู่ การหาคำตอบให้ชัดเจนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากทุ่นตกค้างหรือการวางใหม่จึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่การเร่งสรุปหรือกล่าวโทษกันอาจทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น สิ่งที่น่ายินดีคือทั้งสองประเทศยังคงเปิดช่องให้มีการตรวจสอบร่วมและการประสานงานระดับทหารและระดับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นสิ่งสะท้อนว่าความสัมพันธ์พื้นฐานระหว่างไทยและกัมพูชายังไม่ถูกทำลาย แม้จะมีความไม่ไว้วางใจกันอยู่บ้างในช่วงเวลานี้ แต่การที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายรับรู้ถึงความสำคัญของสันติภาพชายแดน ถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อการเรียนรู้จากเหตุการณ์และป้องกันความรุนแรงในระยะยาว การตั้งคณะทำงานร่วมด้านความปลอดภัยชายแดน และการเร่งเดินหน้าโครงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพิ่มเติมในพื้นที่ที่เสี่ยง เป็นแนวทางที่ทั้งสองประเทศสามารถใช้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กันและกัน อีกทั้งยังเป็นการปกป้องชีวิตของประชาชนทั้งสองฝ่ายอย่างจริงจัง นอกจากนี้ความร่วมมือในมิติด้านมนุษยธรรมยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทั้งไทยและกัมพูชาพอจะใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างความไว้วางใจใหม่ เช่นการทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศที่เชี่ยวชาญการเก็บกู้ทุ่นระเบิด การจัดการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง และการวางระบบตรวจสอบและติดตามเหตุการณ์ชายแดนอย่างโปร่งใส ยิ่งมีข้อมูลที่ยืนยันได้มากเท่าไหร่ ความเข้าใจผิดก็ลดลงมากเท่านั้น ซึ่งจะช่วยลดโอกาสของข้อกล่าวหาที่อาจไม่ตรงกับความเป็นจริง และทำให้การเจรจามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น อีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือประชาชนในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศซึ่งมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการค้าการทำงานร่วมกันหรือความเกี่ยวพันทางครอบครัวความสัมพันธ์ของผู้คนระดับพื้นที่นี้แข็งแกร่งมากจนความขัดแย้งทางการเมืองมักมีผลต่อพวกเขาเพียงระยะสั้น และความร่วมมือที่เกิดจากการพึ่งพาซึ่งกันและกันก็เป็นพลังสำคัญที่จะผลักดันให้ผู้นำทั้งสองฝ่ายพยายามรักษาความสงบสุข เพราะการปิดด่านหรือมีเหตุการณ์ตึงเครียดบ่อยครั้งย่อมกระทบต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความหวังที่เห็นได้ชัดก็คือผู้คนระดับพื้นที่ยังคงต้องการความสงบและต้องการให้ด่านการค้ากลับมาเปิดตามปกติ ซึ่งเป็นแรงผลักสำคัญให้รัฐบาลของทั้งสองประเทศมองหาทางออกอย่างเร่งด่วน ในมุมมองเชิงบวกเหตุการณ์นี้แม้จะเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ก็อาจกลายเป็นโอกาสสำคัญที่ช่วยให้ไทยและกัมพูชาเร่งปรับปรุงระบบความปลอดภัยตามแนวชายแดนอย่างจริงจังมากขึ้น การเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิด การสำรวจพื้นที่เสี่ยงอย่างละเอียด และการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเช่นโดรนตรวจสอบหรือระบบเซ็นเซอร์ใต้ดิน ล้วนสามารถช่วยลดความเสี่ยงของเหตุการณ์ในอนาคตได้ ทั้งนี้การทำงานร่วมกันในลักษณะนี้ยังช่วยทำให้ความไว้วางใจกลับคืนมาในระดับหนึ่ง เพราะเป็นการทำงานบนพื้นฐานของข้อมูลทางเทคนิค ไม่ใช่อารมณ์หรือข้อกล่าวหาทางการเมือง แม้ความตึงเครียดจะยังไม่จางหายไปในทันที แต่การเปิดประเด็นความร่วมมือใหม่เช่นการพัฒนาพื้นที่ชายแดนร่วม การส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวใกล้พรมแดนที่เคยถูกปิดไป ก็สามารถสร้างบรรยากาศแห่งสันติภาพให้กลับมาได้ ความร่วมมือในลักษณะนี้มักมีพลังมากกว่าการเจรจาเพียงด้านความมั่นคง เพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนสัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน ท้ายที่สุดแม้สถานการณ์ปัจจุบันจะมีความไม่แน่นอน แต่ยังมีสัญญาณเชิงบวกมากมายที่ชี้ว่าทั้งไทยและกัมพูชายังคงเห็นคุณค่าของสันติภาพ และพร้อมเดินหน้าหาทางแก้ไขปัญหาอย่างสันติ การมองโลกในแง่ดีต่อศักยภาพของสองประเทศในการฟื้นฟูความไว้วางใจและสร้างกลไกป้องกันเหตุการณ์อนาคต จะช่วยให้ภาพรวมของสถานการณ์มีความหวังมากขึ้น และเปิดทางให้ทั้งสองประเทศกลับมาเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ทั้งเพื่อความปลอดภัยของประชาชน และเพื่อความเจริญร่วมกันในระยะยาว ความท้าทายที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา นอกจากจะทำให้ทั้งสองประเทศต้องเผชิญกับคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยและความเชื่อมั่น ยังสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนของระบบบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ชายแดนระหว่างทั้งสองประเทศทอดยาวผ่านพื้นที่ป่า ภูเขาและโบราณสถานนับเป็นภูมิประเทศที่สลับซับซ้อน และหอลายจุดเคยเป็นสมรภูมิความขัดแย้งในอดีต การที่ยังมีทุ่นระเบิดบางส่วนตกค้างอยู่จึงไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย การจัดการพื้นที่ลักษณะนี้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือทางด้านเทคนิค การวางแผนและนโยบายระดับสูงซึ่งเป็นโอกาสที่ไทยและกัมพูชาจะได้ร่วมกันออกแบบแนวทางใหม่เพื่อสร้างความปลอดภัยยั่งยืนในระยะยาว แม้เหตุการณ์จะสร้างความไม่สบายใจและความตึงเครียด แต่ก็ยังมีปัจจัยเชิงบวกที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถดึงกลับไปสู่เส้นทางของสันติภาพได้ หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือประสบการณ์ที่ทั้งสองประเทศเคยมีในการคลี่คลายความขัดแย้ง ทั้งไทยและกัมพูชาเคยผ่านเหตุการณ์ชายแดนตึงเครียดมาแล้วหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกรณีพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหาร หรือการปะทะตามแนวแดนในบางช่วงเวลา แต่ทุกครั้งความขัดแย้งได้รับการจัดการโดยผ่านการเจรจาทางการทูต ความสัมพันธ์ได้กลับสู่ภาวะปกติ และประชาชนทั้งสองประเทศก็สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างสงบสุข สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการฟื้นฟูความร่วมมือ แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่สถานการณ์ดูเปราะบางอยู่บ้างก็ตาม ประเด็นอีกด้านที่ควรกล่าวถึงคือการที่ไทยและกัมพูชาเป็นสมาชิกของกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศหลายแห่ง เช่นอาเซียนซึ่งมีหลักการสำคัญคือการแก้ไขข้อพิพาทผ่านวิธีสันติ การปรึกษาหารือและการไม่ใช้ความรุนแรงกลไกเหล่านี้สามารถช่วยให้ทั้งสองประเทศลดแรงกดดัน และเปิดโอกาสให้มีเวทีหารือที่เป็นกลางและเป็นทางการมากขึ้น ความกดดันจากประชาคมระหว่างประเทศในเชิงสันติยังเป็นแรงผลักดันสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ทั้งไทยและกัมพูชาตระหนักถึงความจำเป็นที่จะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามจนกระทบต่อเสถียรภาพระดับภูมิภาค ในเชิงเศรษฐกิจทั้งสองประเทศต่างรู้ดีว่าเส้นทางการค้าและการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนเป็นปัจจัยสำคัญที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนไทย และจังหวัดสำคัญของกัมพูชาเช่นศรีโสภณและเสียมราฐการปิดด่านหรือการจำกัดการเดินทางย่อมส่งผลต่อรายได้ของประชาชนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนงานรายวันหรือผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว ความสัมพันธ์เชิงการพึ่งพากันนี้เป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นสำคัญที่ผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายต้องหาทางคลี่คลายสถานการณ์โดยเร็วที่สุด เพราะผลกระทบทางเศรษฐกิจนั้นเกิดขึ้นจริงต่อวิถีชีวิตของคนจำนวนมาก การมองเห็นปัจจัยตรงนี้ทำให้เกิดความหวังว่าสุดท้ายแล้วเสียงของประชาชนในพื้นที่จะมีส่วนทำให้ทั้งสองประเทศลดความตึงเครียด และมุ่งไปสู่ทางออกที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน อีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นสัญญาณเชิงบวกคือความพร้อมของทั้งสองประเทศในการร่วมมือแก้ไขผลกระทบด้านมนุษยธรรม องค์กรเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งไทยและกัมพูชามีความสามารถได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยเฉพาะกัมพูชาซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดจำนวนมากในอดีต และได้พัฒนาระบบเก็บกู้ที่มีประสิทธิภาพสูง ประเทศไทยเองก็มีหน่วยงานเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่นศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ซึ่งสามารถประสานความร่วมมือทางเทคนิคกับกัมพูชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากทั้งสองประเทศร่วมกันจัดตั้งทีมเก็บกู้ร่วม และแลกเปลี่ยนข้อมูลพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ก็จะช่วยยกระดับความโปร่งใสลดความหวาดระแวง และทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น การทำงานร่วมกันในลักษณะนี้ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประชาคมโลก ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งด้านการทูตและการพัฒนา ในอีกมิติที่สำคัญความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองประเทศในระดับรากหญ้ายังคงเข้มแข็ง ผู้คนในพื้นที่ชายแดนมีความผูกพันกันมายาวนานตั้งแต่อดีต ทั้งด้านภาษาวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันและการค้าขายความผูกพันนี้เป็นเสมือน สายใยสันติภาพ ที่ช่วยให้ความขัดแย้งระดับชาติไม่รุนแรงจนถึงขั้นสร้างความแตกแยกถาวร ผู้คนในพื้นที่ต่างรู้ดีว่าความสงบสุขมีคุณค่ามากกว่าความขัดแย้ง และเสียงของพวกเขามักเป็นแรงสะท้อนที่โน้มน้าวให้รัฐบาลทั้งสองประเทศตระหนักว่าความร่วมมือคือผลประโยชน์สูงสุดของทุกฝ่าย ในด้านภาพลักษณ์ระยะยาวเหตุการณ์ครั้งนี้แม้จะสร้างความตึงเครียด แต่ก็เป็นโอกาสให้ทั้งสองประเทศปรับมุมมองต่อการบริหารจัดการชายแดนให้ทันสมัยขึ้น อาจมีการผลักดันให้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นระบบตรวจสอบด้วยดาวเทียมระบบติดตามการเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน และแอปพลิเคชันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงให้กับประชาชน สิ่งเหล่านี้หากพัฒนาขึ้นมาจะช่วยลดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ในอนาคตได้อย่างมาก การพัฒนาด้านนี้ยังช่วยยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล ซึ่งจะส่งผลดีต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ท้ายที่สุดแม้ว่าสถานการณ์ยังต้องการเวลาในการคลี่คลาย แต่สิ่งสำคัญคือความตั้งใจของทั้งไทยและกัมพูชาในการรักษาความสัมพันธ์ที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์ยาวนาน การเรียนรู้จากเหตุการณ์และการใช้สติปัญญาในการหาทางแก้ไขอย่างสันติ จะทำให้ความตึงเครียดในครั้งนี้ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความร่วมมือที่เข้มแข็งกว่าเดิม โลกปัจจุบันเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น และความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านคือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่สงบ มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองร่วมกันทั้งไทยและกัมพูชาย่อมตระหนักดีว่าความขัดแย้งจะไม่ทำให้ใครได้ประโยชน์ แต่สันติภาพสร้างสิ่งดีงามให้ได้เสมอ หากทั้งสองประเทศเดินหน้าไปด้วยเจตนาที่ดีและความจริงใจ สถานการณ์ครั้งนี้ก็สามารถกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยสร้างอนาคตที่มั่นคงกว่าเดิมได้อย่างแน่นอน